สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผิว ผิวของคนเรานั้นเป็นยังไงบ้าง เราก็จะมาดูในประโยคนะครับ ประโยคที่ 1 I feel like my skin is dry. I feel like my skin is dry. ฉันรู้สึกว่าผิวหนังของฉันเนี่ยมันแห้งนะครับ ผิวแห้ง เป็นคนผิวแห้ง ประโยคด้านล่างนะครับ But I have oily skin. But I have oily skin. อันนี้เพื่อนอีกคนก็พูดว่า แต่ฉันน่ะผิวมันนะฉันผิวมัน หรือฉันมีผิวมันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะตรงกันข้ามกับผิวแห้งนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผิวหนังของแต่ละคน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับ ข้อ 2 I often have itchy limbs. I often have itchy limbs. บางครั้งฉันมีอาการคันตามแขนขานะครับ อันนี้ก็ถ้าตามประโยคจริงๆก็คือบางครั้งฉันมีอาการคันนะครับ ถ้าเราตามแขนขาเราก็อาจจะบอกว่า I often have itchy limbs on my hands and legs อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอย่างนี้เขาเรียกว่า sensitive skin นะครับ sensitive skin ก็คือเป็นผิวที่จะมีผื่นขึ้นง่าย แล้วก็มีอาการคัน แล้วก็มีอาการแสบ หรือบางคนก็มีสิวขึ้น คนที่มีผิวหนังลักษณะอย่างนี้ก็จะเรียกว่า sensitive skin นะครับ ก็เป็นศัพท์ที่พวกเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินและได้ใช้ ผมก็เอามานะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนั้นได้รู้จักศัพท์เหล่านี้นะครับ ข้อ 3 ครับ Why do I have freckles on my face? Why do I have freckles on my face? ที่หน้าของฉันเนี่ยมีฝ้าขึ้นนะครับ มีฝ้ามีกระขึ้น เป็นเพราะอะไรเหรอนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่เพื่อนก็ถาม freckles นะครับ ก็คือฝ้าหรือกระนั่นเองนะครับ ผิวอย่างนี้เขาเรียกว่า pigment skin นะครับ pigment pigment แปลว่าการย้อมสีนะครับ ก็เอามาใช้กับ pigment skin ก็คือผิวที่ออกสีคล้ำ หรือดำด่าง หรือกระหรือฝ้านะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่า pigment skin ก็อาจจะต้องจำศัพท์เหล่านี้เอาไว้นะครับ เพื่อเวลาคุยกันก็อาจจะเอามาใช้ได้ อันนี้ก็เป็นศัพท์ในชีวิตประจำวันด้วย ข้อ 4 นะครับ How many hours a day do you stay in an air-conditioned room? How many hours a day do you stay in an air-conditioned room? คุณอยู่ในห้องปรับอากาศหรือในห้องแอร์เนี่ยวันละกี่ชั่วโมงนะครับ ที่ถามอย่างนี้ก็เพราะว่าการที่เราอยู่ในห้องแอร์นานๆ ปรับห้องปรับอากาศนานๆ มันก็จะทำให้ผิวเนี่ยแห้งได้นะครับ ซึ่งอันนี้สำหรับคนเอเชียเนี่ยก็ไม่ค่อยจะรู้สึกหรือสนใจให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับ ขออยู่ห้องเย็นๆ <laughs> เย็นสบายดีกว่า แต่ถ้าเป็นคนที่รักสวยรักงามก็คงต้องทาผิว ก็คือมีพวกโลชั่นกันผิวแห้งอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะทำให้ผิวเนี่ยดีสำหรับคนที่รักสวยรักงาม ข้อ 5 ครับ In winter my skin gets flaky. In winter my skin gets flaky นะครับ ก็คือช่วงหน้าหนาวเนี่ยผิวของฉันเนี่ยจะเป็นสะเก็ดก็คงสังเกตนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เมืองไทยมันไม่ค่อยหนาว ถ้าเราไปทางภาคเหนือเนี่ยช่วงหน้าหนาวใหม่ๆ หน้าหนาวเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ภาคกลางเนี่ยไปเที่ยว ก็จะรู้สึกได้ว่าอากาศมันเย็นถึงขั้นติดลบ ก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยมันจะแห้ง บางคนก็จะเป็นสะเก็ดนะครับ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า flaky นะครับ In winter my skin gets flaky ก็เป็นเรื่องของคุณภาพของผิวของแต่ละคนอย่างที่บอกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เอาไว้คุยกันนะครับ เป็นคำศัพท์ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ ข้อ 6 ครับ Look at my face. I'm in my 30s and I've got wrinkles. Look at my face. I'm in my 30s and I've got wrinkles. ดูหน้าฉันสิ ฉันอายุ 30 กว่าแล้วนะครับ my 30s มีริ้วรอย and I have got wrinkles นะครับ ตัวนี้อ่านว่า wrinkles นะครับ ก็คือมีริ้วมีรอยขึ้นที่ใบหน้าหรือตามหางตาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เรียกว่า wrinkles อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณภาพของผิว ก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็เกิดขึ้นเร็ว บางคนก็ผิวดี ก็เกิดขึ้นช้า มันก็มีหลายอย่างหลายปัจจัยนะครับ โดยเฉพาะการพักผ่อน หรือการใช้ชีวิตนะครับ บางคนใช้ชีวิตยามค่ำคืนมากเกินนะครับ ข้อ 7 ครับ Drinking and smoking can cause problems for your skin. Drinking and smoking can cause problems for your skin. การดื่มและการสูบบุหรี่เนี่ยสร้างปัญหาให้กับผิวของคุณได้นะครับ ก็จากประโยคข้อที่ 6 นะครับ อย่างที่บอกก็คือถ้าเราใช้ชีวิตมากเกินนะครับ พอเลิกงานแล้วก็ออกไป drink ไป smoke ไปเที่ยวคลับเที่ยวบาร์นะครับ ไปปาร์ตี้บ่อยๆ ก็จะมีผลกับผิวของเรานะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็มีผลบุหรี่ก็มีผล แถมเราได้พักผ่อนน้อยเกินไป มันก็มีผลทุกอย่างนะครับ ก็จะทำให้ผิวหนังของเรานั้นมันเสื่อมไวกว่าปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ข้อ 8 ครับ An imbalance in the body causes skin cells to be damaged. An imbalance in the body causes skin cells to be damaged. การเสียสมดุลนะครับ imbalance balance แปลว่าสมดุล imbalance ก็คือเสียสมดุล in the body ก็คือของร่างกายนะครับ causes skin cell ทำให้เซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยเสียหายนะครับ to be damaged การเสียสมดุลแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราใช้ร่างกายหนักเกินไป เพราะร่างกายนั้นก็ต้องการความสมดุล ต้องการอาหาร ต้องการการทนุถนอม ต้องการการพักผ่อน เพราะฉะนั้น an imbalance in the body causes skin cells to be damaged. ข้อ 9 What causes the freckles on my face? What causes the freckles on my face? ฝ้าหรือกระที่หน้าของฉันเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็เป็นคำถามนะครับ อาจจะวัยรุ่นเด็กวัยรุ่น ซึ่งพอเริ่มโตเป็นสาวเนี่ยก็จะคอยสังเกตนะครับ ใบหน้าของตัวเองอะไรเงี้ยเผอิญไปเห็นก็ถามว่า What causes the freckles on my face? ฝ้าเนี่ยมันเกิดมันเป็นจุดด่างทำเกิดขึ้นที่หน้าของฉันเนี่ยมันมาจากอะไรจะได้หาทางแก้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าเรารู้สาเหตุ เราก็จะได้ป้องกันได้ว่ามันต้องป้องกันยังไงยังไงทำยังไง จะได้ให้มันไม่เกิดฝ้านะครับ ไม่เกิดกระที่ใบหน้าของเรา ข้อ 10 The main cause is sunlight. The main cause is sunlight. สาเหตุหลักเลยก็คือแสงแดดนี่แหละ เจ้าแสงแดดนะครับ แสงแดดในบ้านเราเนี่ยมันร้อนมันแรงนะครับ แล้วผสมกับลมนะถ้าเราไปอยู่ในที่กลางแจ้งที่มีแสงแดดจ้าๆ แล้วก็มีลม มันก็จะพัดลมร้อนเนี่ยเข้ามาที่หน้าเรา ก็จะทำให้เกิดฝ้าหรือกระได้นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยที่ออกไปทำงานกลางแจ้งกลางแดดเนี่ยเขาก็จะใส่เสื้อผ้าแล้วก็ปิดหน้าปิดตาใส่หมวกนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเขารู้เขาทราบดีว่าเจ้าแสงแดดเนี่ยมันร้ายกาจมาก มันทำให้เกิดฝ้ากระบนใบหน้าได้ ข้อ 11 นะครับ 70% of freckles are caused by sun's exposure. 70% of freckles are caused by sun exposure. 70%ของการเกิดกระฝ้ามาจากแสงแดด เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าแสงแดดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ที่จะทำให้เกิดฝ้ากระนะครับ เรื่องอื่นก็มีแต่ว่าเรื่องใหญ่ก็คือแสงแดดนี่แหละ เจ้าแสงแดดนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันต้องระวัง ถ้าเราจะออกไปอยู่ในที่กลางแจ้งที่มันมีแดดจ้าๆ เราก็ต้องมีหมวกมีร่มหรือมีอะไรที่จะป้องกันไม่ให้โดนใบหน้าโดนตัวของเรานะครับ แล้วบ้านเราแสงแดดก็แรงซะด้วยนะครับ ข้อ 12 For me, my skin is strong and durable. For me, my skin is strong and durable. สำหรับฉันแล้วผิวพรรณเนี่ยแข็งแรง คือหมายถึงผิวของฉันเนี่ยแข็งแรงทนทานดีนะครับ ไม่มีปัญหาไม่แห้งไม่มันนะครับ เรียกว่า resistant skin นะครับ resistant skin resistant skin แปลว่าผิวแข็งแรงทนทานดีนะครับ คนที่มีลักษณะผิวอย่างนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ จะใช้อะไรจะทาอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมแล้วก็ให้กำลังใจกับช่อง Aroon C นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะกดติดตามกด Super Thanks ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกัน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และสวัสดีครับ